สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับในรายการ สระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับตัว ชื่อเดิมนะครับที่เป็น Algicide with brightener ของ ASTRALPOOL นะครับตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ ข้อที่1ครับเปลี่ยนแปลงชื่อจาก Algicide with brightener เป็น Algishine นะครับ Algishine นะครับนะดูฉลากตัวนี้นะครับ Algishine ถ้าเห็นตัวนี้ก็คือ Algicide with brightener นั่นเองครับตัวนี้ทำหน้าที่ 2 อย่างด้วยกันนะครับใน 1 แกลลอน นะครับตัวนี้บรรจุ 5 ลิตรนะครับหรือ500หรือ 5,000 ml นะครับตัวนี้ 5 ลิตร ตัวนี้นะครับสุดคุ้มเลยทำหน้าที่ 2 อย่าง นะครับข้อที่ 1 หน้าที่หลักก็คือ กำจัดตะไคร่นะครับและป้องกันการเกิดใหม่นะครับตัวนี้ ข้อที่ 2 เลยก็คือ ปรับน้ำใสนะครับ Algicide with brightener ทำได้ที่ 2 อย่างสุดคุ้มในแกลลอนเดียว 5 ลิตร นะครับภายใต้ชื่อใหม่ที่เปลี่ยนแปลงสติกเกอร์ใหม่นะครับ สวยๆแบบนี้ นะ Algishine นะครับตัวนี้ปริมาณการใช้ครับยังคงเท่าเดิมนะครับ ตัวนี้ 2 ลิตรต่อน้ำ100 คิว นะครับหรือถ้าเป็น 10 คิวก็คือเท่าไหร่ครับ ถ้าเป็น 10 คิวนะ ก็ใช้ 50 ml นะครับ 50 ml ต่อน้ำ 10 คิวนะครับมีปริมาณการใช้บอกที่หน้าแกลลอนนี้เลยนะครับจะไม่ง่ายนะครับถ้าน้ำทั้งใสทั้งขุ่นไม่ต้องเติมหลายขวดครับ เติมขวดเดียวนี้เอาอยู่นะครับ อันนี้คือ Algicide with brightener โฉมใหม่ นะครับอัปเดตนะครับ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยน สติ๊กเกอร์ใหม่ ภายใต้คุณสมบัติเดิมนะครับปริมาณการใช้เท่าเดิม อัปเดตเพื่อที่จะไม่งงครับเวลาสั่งซื้อไปนะครับตัวนี้ที่หน้าเว็บไซต์มีการแก้ไข นะครับชื่อแล้วก็ ตัว สินค้าตัวนี้นะครับลงในเว็บไซต์ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับสั่งซื้อใหม่จากนี้เป็นต้นไปหน้าตาของตัวที่ทำหน้าที่ในการ กำจัดตะไคร่ปรับน้ำใสไปด้วยในตัวนี้จะเป็นตัวนี้นะครับ Algishine นะครับ ของ ASTRALPOOL สเปน นะครับวันนี้กับการอัปเดตข้อมูลใหม่ของเคมี ASTRALPOOL ครับ Algishine ครับ ผมปรีชาต้องจากลาทุกท่านไปก่อนฝากติดตามตอนต่อไป ว่าสินค้าตัวอื่นยังใช้ชื่อเดิมไหมจะซื้อแบบอย่างใหม่ จะต้องเรียกชื่อว่ายังไงฝากติดตามตอนต่อไปครับเคมีภัณฑ์ที่คุณภาพดีปริมาณการใช้คำนวณแม่นเป๊ะน้ำในสระว่ายน้ำใสสะอาดดีต้อง ASTRALPOOL ครับ วันนี้จากลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ติดตามสวัสดีครับ